เดี๋ยวเราจะพา ไปดูรูเก่าครับ รูเท่ารูที่เราเคยหาไว้เราเราไม่ได้ทำรูพัง แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ น้ำเยอะครับวันนี้ รูอยู่ในน้ำครับ เดี๋ยวรอดูครับจะมีตัวไหมเดี๋ยวดูก่อนครับ มันจะมาเข่าอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราเอาขอแย่ดูก่อนครับ ไม่มีครับวันนี้ไม่มีเข่า เดี๋ยวต้องลองขุดดูก่อนครับมีตัวหรือเปล่า ยังไงครับมีหรือไม่ แป๊บนึงครับ มีครับมีตัว เดี๋ยว เดี๋ยวครับมันมีสองปล่องครับเดี๋ยววิ่งออกลงน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวขุดหน่อยครับต้องขุดละรูนี้ เอาไปในหาย ทิ้งแก๊กๆอยู่เลย เออไปในหายครับ ยังโดนตัวอยู่เลย ยังไงครับ เอ ไปไหนหายครับ หาไม่เจอหาย หายไปหายครับ เอ๊ยังไงครับ แบบไหน มันไปไหนหายเมื่อกี้ยังก็แก๊กก็แก๊กอยู่เลย โอ้ ได้แล้วครับ โอ้ หนีบครับหนีบ แต่โดนตรง